Lawnchair Launcher สองพันยี่สิบเก้า ดอกจัน ดอกจัน ซึ่งเป็นหนึ่งใน launcher ที่ customizable ที่สุดสำหรับ Android ถ้าคุณเป็นคนชอบปรับแต่งโทรศัพท์ให้มีสไตล์มีของตัวเอง Lawnchair นี่คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ด้วยความเร็ว ความเสถียร และฟีเจอร์มากมายที่อัปเดตใหม่ในปี สองพันยี่สิบเก้า Number Number ดอกจัน ดอกจัน ฟีเจอร์เด่นใน Lawnchair สองพันยี่สิบเก้า ดอกจัน ดอกจัน Lawnchair สองพันยี่สิบเก้า มาพร้อมกับอัปเดตที่ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณง่ายและสวยงามขึ้น ดอกจัน ดอกจัน มคลีอยู่ที่สมบูรณ์แบบดอกจัน ดอกจัน รองรับการปรับธีมอัตโนมัติตามวอลเปเปอร์ และเพิ่มลูกเล่นการออกแบบใหม่ๆ ดอกจัน ดอกจัน การค้นหาที่ฉลาดขึ้น ดอกจัน ดอกจัน search ได้เร็วขึ้น ทั้งแอป contact และการตั้งค่าในเครื่อง ดอกจัน ดอกจัน ความลื่นไหลและประสิทธิภาพ ดอกจัน ดอกจัน ปรับปรุงการทำงานให้รันได้ลื่นแม้บนเครื่องสเปคต่ำ ดอกจัน ดอกจัน ปรับแต่งได้ไม่จำกัด ดอกจัน ดอกจัน เปลี่ยนไอคอน ตูดซอส และเจสซี่คันคลอสได้ตามใจ Number Number ดอกจัน ดอกจัน การติดตั้งและตั้งค่า ดอกจัน ดอกจัน ดาวน์โหลด Lawnchair สองพันยี่สิบเก้า ได้จาก ดอกจัน ดอกจัน Play Store หรืออัปเดตดอกจัน ดอกจัน เท่ายังไม่ขึ้นใน Store หลังติดตั้งเสร็จ หนึ่ง เปิดแอปเลือก ดอกจัน ดอกจัน ตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้น ดอกจัน ดอกจัน สอง ปรับแต่งหน้าจอหลักด้วย ดอกจัน ดอกจันธีม วิดเจ็ต และการจัดวางดอกจัน ดอกจัน สาม ลองใช้ ดอกจัน ดอกจัน เจสซี่คันฟอร์ส ดอกจัน ดอกจัน เช่น double tap เพื่อปิดหน้าจอ Number Number ดอกจัน ดอกจัน เปรียบเทียบกับ launcher อื่น ดอกจัน ดอกจัน ถ้าเทียบกับ ดอกจัน ดอกจัน No Launcher หรือ Microsoft Launcher ดอกจัน ดอกจัน แล้ว Lawnchair สองพันยี่สิบเก้า โดดเด่นในเรื่อง ดอกจัน ดอกจัน ความเบาและความเป็น Multi Design ดอกจัน ดอกจัน ที่ใกล้เคียงกับ P Launcher แต่ให้อิสระในการปรับแต่งมากกว่า Number Number ดอกจัน ดอกจัน สรุป คุ้มค่าไหม ดอกจัน ดอกจัน ถ้าคุณชอบ launcher ที่ ดอกจัน ดอกจันเร็ว บวก ปรับแต่งได้ บวก อัปเดตบ่อย ดอกจัน ดอกจัน Lawnchair สองพันยี่สิบเก้า คือตัวเลือกที่ดีมาก แนะนำให้โหลดมาลองแล้วปรับให้เหมาะกับสไตล์คุณเลยครับ ดอกจัน ดอกจัน แล้วคุณล่ะครับ เคยใช้ Lawnchair ไหม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ดอกจัน ดอกจัน ขอบคุณที่รับชมเจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า